แม่ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ แฟนผมผมก็ต้องเลือกเองสิ
ลูก แม่จะทำให้แกเห็น ว่าภรรยาที่ดี ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แม่มีลูกชายคนเดียว ยังไง แม่ก็ไม่ยอมให้ผู้หญิงบ้านๆไร้คุณสมบัติ มาเป็นลูกสะใภ้ของแม่หรอก
แต่แม่ครับ
หยุด ไม่ต้องพูด พ่อยังไง แม่ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้ว เดี๋ยวทางนี้ แม่จัดการเอง ลูกมีอะไรทำก็ไปทำเถอะ
ครับ
พวกเธอสองคน ต้องทำเมนูที่ลูกชายฉันชอบมาหนึ่งอย่าง ฉันให้เวลาหนึ่งชั่วโมงต้องทำให้เสร็จ
ไม่ดูสภาพตัวเอง ยังไงฉันก็ชนะ เธอยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะ เพราะยังไง ฉันก็ชนะ ฉันกับพี่เติ้ลโตมาด้วยกัน ฉันรู้ดีว่าพี่เติ้ลชอบกินอะไร
ถ้าคุณชนะ ฉันก็ยินดีด้วยนะคะ อืม ขาดเค็มอีกหน่อย เติมเกลือดีกว่า
แอะ ทำไมรสชาติแย่ขนาดนี้เนี่ย หืม อร่อยจังเลย
เสร็จกันหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
ไหน ฉันชิมดูสิ นี่ ลดเกลือความใส่หม้อหรือยังไง ทำไมมันเค็มขนาดนี้
คุณแม่คะ ลองชิมของหนูดูสิคะ
รสชาตินี้แหละ ลูกชายฉันชอบ แต่ถ้าเติมเกลืออีกนิดจะอร่อยมาก เธอผ่าน ส่วนเธอไม่ผ่าน ฉันให้เวลาอีกห้านาที เจอกันที่ห้องประชุม
นี่มันไม่ใช่ที่ฉันทำนี่ เธอแอบสลับถ้วยใช่ไหม
แล้วยังไง ฉันบอกเธอแล้ว ว่ายังไง เธอก็สู้ฉันไม่ได้
บททดสอบที่สอง แฟ้มที่วางอยู่ตรงหน้า คือรายงานบัญชี ค่าใช้จ่ายทั้งหมดภายในบ้าน ฉันให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ทำให้เสร็จล่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันทำเสร็จได้ทันเวลาแน่นอนค่ะ เธอคงทำไม่เป็นสินะ ธรรมดาแหละ พวกบ้านนอก การศึกษาต่ำ จะเข้าใจตัวเลขเยอะๆแบบนี้ได้ยังไง
เธอก็อย่าดีแต่ปาก ทำให้ดีด้วยล่ะ ฉันได้ตรวจบัญชีดูแล้ว คนที่ทำได้ดีที่สุด คือบุตร
ขอบคุณค่ะคุณแม่ หนูรับรองนะคะ ว่าจะเป็นลูกสะใภ้ที่ดี ดูแลพี่เติ้ลให้ดีที่สุดค่ะ
ส่วนเธอไม่ผ่าน
แม่ครับ รอบสุดท้ายผมจะเป็นคนเลือกเอง
ไม่ได้ เพราะถึงยังไง มรดกของแม่ก็ต้องยกให้แกทั้งหมด แม่ได้เลือกไว้แล้ว แนน เธอออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว
แนนจะไม่ไปไหนทางนั้น
ทำไมล่ะเติ้ล บุตรเขาทั้งนิสัยดี การศึกษาก็ดี ฐานะก็เหมาะสม
งั้นแม่ดูนี่นะครับ
ขาดเค็มอีกหน่อย เติมเกลือดีกว่า
แอะ ทำไมรสชาติแย่ขนาดนี้เนี่ย หืม อร่อยจังเลย
นี่มันหมายความว่าไง
คือ หนูอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายแล้ว เธอสองคนออกไปได้แล้ว หรือจะให้ฉันเรียกรปภ.ในเมื่อเหลือแค่เธอ ฉันก็จะฝึกฝนเธอให้เป็นผู้ดี ฝึกทัศนคติให้เป็นคนรวย จะได้ไม่ต้องอายคนอื่น ว่ามีสะใภ้บ้านนอก
แม่ครับ แนนจะไม่ฝึกอะไรทั้งนั้น และต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ยอมให้แม่ทำตามใจตัวเองอีก
แต่ที่แม่ทำไปทั้งหมด ก็เพื่อแกนะเติ้ล
ความหวังดีของแม่ก็เหมือนดาบสองคม จะมีคุณค่าก็ต่อเมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลา ตอนนี้ผมโตแล้ว ผมควรจะรับผิดชอบตัวเองและครอบครัว ถ้าแม่ยังมีทัศนคติแบบนี้อีก ผมก็จะไม่อยู่กับแม่
แกขัดใจแม่ เพ่อผู้หญิงคนเดียวงั้นเหรอ มรดกแม้แต่บาทเดียวแม่ก็จะไม่ยกให้แก
มรดกของแม่ ผมไม่เคยอยากได้เลยครับ แนน เราไปกันเถอะ
เติ้ล แล้วแกจะเสียใจที่ทิ้งมรดกฉันไป
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ถึงยังไงท่านก็คือแม่ของคุณ เอาไว้ท่านใจเย็นลงแล้ว เรากลับไปขอโทษท่านกันนะคะ
ผมไม่เคยโกรธแม่เลย ผมแค่อยากให้แม่รู้จักแนนมากขึ้น ดูแนนจากภายในจิตใจ ไม่ใช่แค่ภายนอก ถ้าแม่รู้จักแนนมากขึ้น ก็คงจะรู้ว่าแนนดีขนาดไหน ขอบคุณนะที่อดทนมาทั้งวัน ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ยอมให้ใครมารังแกแนนอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะ